เจ้าไม่ใช่นางตะเคียน เจ้าคือผีอะไร แล้วเจ้าจับขามาทำไม เจ้าต้องการอะไร แล้วทำไมข้าเจ็บตูด ฉันเป็นผีขนุนนะ และผีขนุนนะทั้งหมดก็เป็น LGBTQ ไงล่ะยะ เตือนที่ฉันเจ็บตูด เจ้าไม่ได้ดูดวิญญาณงั้นใช่ไหม ใช่ เป็นอย่างที่เจ้าเข้าใจนั่นแหละ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายยิ่งกว่าไดเกียวซะอีกนะ ไม่นะ ไม่นะ ข้าขอลองอีกรอบได้ไหม